แล้วเพลงก็เหมือนพาเราไปคิดต่อเรื่องปรัชญาหน่อยๆด้วยนะ ว่าความสุขความรักที่เรามีเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน หรือสุดท้ายก็ต้องแล้วแต่โชคชะตาที่เราคุมไม่ได้
อย่างท่อนพบรักจะเคียงคู่การร่ำลาฟ้าให้เวลามาเท่าไหร่ มันเหมือนยอมรับความจริงที่แบบค่อนข้างเศร้าอะค่ะ
แต่จุดที่ผมว่ามันพีคทางอารมณ์มาก ๆ เลย คือตอนเปรียบเทียบกับดอกลั่นทมที่ร่วง แล้วกลิ่นก็จางไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ถามว่า ความรักของฉันต้องเป็นอย่างเช่นเจ้าลั่นทมไหม
คือมันไม่ใช่แค่ถามว่ารักปัจจุบันจะยืดยามแค่ไหน แต่อาจจะลึกไปถึงความกลัวข้างในเลย
ความกลัว
ค่ะ ความกลัวเรื่องการจากลา โดยเฉพาะจากตาย ว่าพอคนรับไม่อยู่แล้วเนี่ย ความรู้สึกรักของเรามันจะยังหอมเหมือนเดิมไหม หรือมันจะจางหายไปเหมือนกลิ่นดอกไม้
โห ลึกซึ้งมากครับ มันคือการตั้งคำถามกับความผูกพันเมื่อเจอความสูญเสียจริง
ใช่ค่ะ